เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน จงเขียนประโยคหรือข้อความที่มีประพจน์มาห้าประพจน์พร้อมทั้งบอกค่าความจริงของประพจน์นั้นๆ โอ้ข้อข้อนี้ก็แค่ให้เรายกตัวอย่างนะ เขียนประพจน์ออกมา ประพจน์ก็คือข้อความที่เราจะต้องระบุได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จนะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เออ นะ ก็ ยังไงครับ ง่ายๆอย่างเช่นนะ ในอ่าอ่ะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะอย่างนี้นะ หนึ่งสัปดาห์ มีเจ็ดวัน เออ อันนี้เนี่ยแบบเนี้ยก็เป็นประพจน์ แล้วเขาให้บอกด้วยว่ามันเป็นประพจน์ จริงหรือเท็จนะ บอกค่าความจริง นะ เออ เราก็บอกด้วยว่าอันเนี้ยเป็นประพจน์จริง เออ ก็แค่นี้นะ ให้ยกตัวอย่างประพจน์ออกมานะครับ อ่า นะ ง่ายๆนะครับ เออ ข้อสอง อ่า อ่า ถ้าอย่างนี้บ้างนะ หนึ่งสัปดาห์ มีหกวัน เออ อ่ะ อย่างนี้ อันนี้ได้ไหม ประโยคนี้ได้ไหม เป็นประพจน์ไหม เป็น อันนี้ก็เป็นประพจน์นะ แต่เป็นประพจน์ที่มันเป็นเท็จนะ ประพจน์ไม่จำเป็นต้องเป็นจริงนะ ขอแค่เราระบุได้ว่าจริงหรือเท็จนะครับ เออ เป็นเท็จก็ได้ นะ สาม อ่า เช่นอะไรอีก สองบวกสามเท่ากับห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นประพจน์นะ เออ เพราะว่าเราระบุได้ว่าสองบวกสามเท่ากับห้าจริงไหมนะครับ เป็นประพจน์ที่จริงหรือเท็จครับ ข้อนี้จริง นะครับ นะ เอ่อ หรือ อ่า หรือแบบนี้ สองบวกสาม เท่ากับหก อย่างเงี้ย จริง จริงไหม อันนี้มันไม่จริง แต่เป็นประพจน์ไหม เป็น เป็นประพจน์ สองบวกสาม เป็นประพจน์ อ่า สองบวกสามเท่ากับหก เนี่ย เป็นประพจน์เหมือนกัน แต่เพียงแต่มันเป็นประพจน์ที่เป็นเท็จ เออ นะครับ นะ อ่ะ อีกประพจน์หนึ่งสุดท้ายเป็นอะไรดี นะครับ นะ เอ่อ สี่เป็นเลขคู่ นี่เป็นประพจน์ไหมครับ เป็นนะครับ เออ เป็นประพจน์ แล้วก็เป็นประพจน์ที่เป็นจริง เออ สี่เป็นเลขคู่จริง นะครับ โอเคนะ ก็ห้าประพจน์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะ